Dum wow dum dum ba da dum dum da ba da dum dum ba da dum dum.
เงินห้าร้อยบาทจะซื้ออะไรได้บ้าง จากภูและพี เอาอะไรอีก
ตอนมันก็ส่งต่อไป
มันไม่เก็บมันเก็บคืนไม่ได้ด้วย
ไหน
มันเก็บคืนไม่ได้
เออวางไว้ตรงไหนก็ได้วางไว้ตรงไหนก็ได้ไม่เป็นไร
วางไว้ในในในล็อกวางไว้
วันนี้มีมีงบคนละกี่บาท
มันเก็บเข้าไปก็ไม่ได้
ไหนมาดูบัตรเดี๋ยวมีงบ
ห้า
แล้วนี้
หนึ่งพัน
มีเงินมีงบหนึ่งพันบาท
อ่ะพี่ สี่สิบ เอาสี่สิบห้าบาทหกสิบ มันเป็นสี่สิบห้าบาท
อะไรนี่
ต้นหนม
ฮะ ชวนขนม
โอ้ ซื้อโดสวก โดสวก
ซื้ออะไรอ้วนอันนี้
กูซื้อมาแล้วอันนึง
โดโซ เอารถคนละรถสิลูก
เอาอันเดียวกันนั่นแหละ แคมปัสทันจิโร่มา
ตอนนี้ได้กี่บาทแล้วงบงบคนละห้าร้อย
ไม่รู้ เนี่ยอันนี้คือพ่อ
อันนี้อะไรนี่ น้ำอะไร
อันนี้ก็คือ
ขาไก่
ขาไก่ โอ้น้ำเอาไหม
เอาเลยหยิบมาเลย
ป๊อปปี้มา
งบห้าร้อยต่อคน
หยิบมา
ฮะ เอาอะไรวะ
อันนี้ อันนี้เลย เอามาแพ็ค
สิบสองกล่องเลยนะ
สองกล่องพี่กินหมดแล้วชอบ
โอ้นี่ไม่ใช่สิบสองกล่องกี่กล่องวะนี่
กี่บาทแปดสิบเก้าบาท
แปดสิบเก้าบาท
โอ้โห
เอาพอของมึง
เพื่อมาหนัก
ของเลยของเลย
แล้วมันครบห้าร้อยแล้วเนี่ย
คุณไก่บวกก่อนนี่
เออไม่เกินหรอก
เฮ้ยบวกก่อน ถ้าตังเกินใครจะจ่าย
เดี๋ยวผมจะจ่ายให้
เอาไม่เอา
ตอนนี้งบงบที่ให้ shopping คนละห้าร้อยบาท
เหลือสองบาท
ในรถเข็นนี้ยอดประมาณหนึ่งพันบาท
ปัดต่อ
เออ
ปัดต่อนะนะนะเดี๋ยวน้องคลิปดิ
น้องภูน้องพี shopping ไปแล้ว
คลิปได้คลิปได้
หนึ่งพันบาท เต็มรถเข็น เดี๋ยวรอไปจ่ายเงินนะครับ
ไปไปไป
ไหนดูบัตรดูมีบัตรอะไร เดี๋ยว บัตรใบละ ไหนวะ บัตรใบละห้าร้อยนะครับ มีสองใบ
เก็บไว้เก็บไว้
โอเคครับ มันไม่เกินหรอก
เราไปคิดไหวนะ
เอาขึ้นไปขึ้นไป
หืม อ่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวให้พี่เขาใส่ที่ถุงก่อนมันไปที่นู้น ไปยืนรอตรงนู้นเดี๋ยวพ่อยกให้ก็ได้ บัตรอยู่ไหน บัตรอยู่กับเธอใช่ไหม